กลับมาต่อกับรายการ tvgang นะคะต้อนรับด้วยกับ guru ไทม์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
เอาล่ะมาเจอ guru ไทม์แล้วเองนะคะในช่วง
ค่ะ
Show Time ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปฟังนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยจะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตกันนะคะ
อืม
ใครที่อยากจะอัปเดตเรื่องราวข่าวสารวงการบันเทิงค่ะ อย่าลืมนะคะ SMS Pack นั่นเองนะคะ ที่สามารถสมัครกันได้แบบง่ายๆเลยค่ะ กดไปได้เลยที่ดอกจัน 476 453 507 นั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ก็สามารถสมัครกันได้รายเดือนเพียงแค่
อืม
29 บาทเท่านั้นค่ะ
ถูกต้อง อ่ะ มาถึงที่รอคอยแล้วก็ลอยคอกันอยู่
โอ้โห
<laughs> อุตส่าห์เล่น
รอคอยรอยคอจ้าการเล่นด้วย
Showtime Showtime วันนี้ตั้งใจมาก
Show Time
ตั้งใจที่จะเอามาฝากมาก เพราะว่าคือช่วงนี้หนังไทยก็ค่อนข้างประมาณหนึ่งนะที่เข้าเยอะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ประสบความสำเร็จนะไหมก็ไม่ค่อย แต่ต้องบอกว่าสูตรเด็ดที่ทำให้หนังไทยประสบความสำเร็จอีกหนึ่งอย่างนั้นก็คือตัวตลก
นักแสดงที่มาร่วมสร้างสีสัน
ถูกต้อง
ให้กับเรื่องแต่ละเรื่อง ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าจะมีหลาย ๆ ท่านที่เรามาจะเอ๊ะเรื่องนี้ท่านเรื่องนี้ก็ออกเรื่องนี้ก็มาเรื่องนั้นก็มาอะไรอย่างเงี้ย
หรือบางคนมีทุกเรื่องถ้าไม่มีมันรู้สึกแม้มันขาดอะไรไปเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมารวบรวมนะคะบรรดาศิลปินตลกคิวทองที่เล่นหนังค่าตัวแพง10
ขาด ใช่แล้ว
อันดับ
กุ๊กไก่ขอทายหน่อยนะ ต้องมีคุณโกติต้องมีคุณคอมต้องมีน้าแอนนา
อืม อืม อืม
ต้องมีพี่แจ๊สชวนชื่น ต้องมี
อืม
นี่ยังไม่เห็นนะ
ที่พูดมาทั้งหมดอยู่ในอันดับของเราทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นอย่าช้าเรามาอัปเดตกันเลยดีกว่านะคะสำหรับ10
อ๋อ โอเค
อันดับของตลกคิวทองนะคะและพร้อมกับค่าตัวด้วยเรามาดูว่าค่าตัวในการรับหนังแต่ละเรื่องของเขาเท่าไหร่กันค่ะ
ค่ะ
อันดับที่10ก่อนเลยค่ะกับตลกรุ่นเล็กของครอบครัวชวนชื่นนั่นคือคุณแจ๊สชวนชื่นนั่นเองใช่
เอ็งไงเก่งมะ นี่ยังไม่ได้เห็นก่อนนะเนี่ย
ต้องบอกว่าคุณแจ๊สเนี่ยนะคะชื่อจริงเนี่ยชื่อพดุงทรงแสง
ตาย
ชื่อเราดูแบบ
พดุงพดุง
ดูเป็นทางการมากเลยนะ
ใช่
คุณแจ๊สเนี่ยเป็นรุ่นเล็กของครอบครัวตลกชวนชื่นต้องบอกว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวตลกที่ตลกมากนะแล้วก็เขาก็ได้สายเลือดตลกมาเต็มที่คุณแจ๊สเนี่ยต้องบอกว่าลีลาความกวนเขาเฉพาะตัวมากเขาจะออกแนวเด็กแว้น
ค่ะ ตลอดทั้งครอบครัว ค่ะ คือร้องเพลงก็เก่งเต้นก็เก่งความสามารถเขารอบด้านนะคือครอบครัวนี้จะมีความสามารถหมดเลยทั้งครอบครัว
ใช่อันนี้นี่เห็นไหม คือเขาเนี่ยเล่นหนังมาแล้วมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็น Small Rugu แนวชิบหายสุดเขตเสลดเป็ดเด็กเดน32ธันวา รู้ไหมคะว่าค่าตัวหนังของเขาแต่ละเรื่องเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
300,000 บาท
โอ
ต่อหนึ่งเรื่องอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นราคาคร่าวๆที่เรารวบรวมมาจากนิตยสาร
้
Request อันนี้ซุปเปอร์ไทไม่ใช่ซุปเปอร์
ค่ะ
guru ไทม์เอามารวบรวมให้ได้ดูกันนะคะ
จ้ะ โอเคค่ะ
ต้องบอกว่าเนี่ยแหละอย่างที่กุ๊กไก่บอกว่าเขาเต้นเก่งร้องเพลง
ใช่
เก่งเนาะ
เขาชอบร้องเพลงไอ้นี่ Millionaire ของ Bruno Mars That's the way you are ของ Bruno Mars อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาเก๋มากเขาเป็นตลกที่ขึ้นเวทีของพี่เบิร์ด
I'm gonna be a millionaire พี่เบิร์ดธงชัยใช่
คิดดูดิ
นาคอมก็ขึ้นพี่แจ๊คก็ได้ขึ้นด้วย ดูสิ
คือพี่แจ๊ดเนี่ยเขาแบบ
พี่แจ๊ค
แจ๊ดเขาแบบเด็กอะเรารู้สึกว่าเขาเด็กถ้าเกิดเป็นโกตี
ค่ะ
เป็นพี่ลงอะไรอย่างเงี้ยโอเคอยู่ในวงการมานานอะไรอย่างเงี้ยแต่แจ๊ดคือแบบมาใหม่แล้วก็มาแรงด้วยอ่ะ
นักคอม พี่แจ๊ดนี่ยังไม่ถึง30นะ
ใช่
แล้วมาแรงแล้วก็ถ้าเกิดสังเกตดีนะคะเขาก็จะมีรายการเยอะมากๆและ
อืม
ในส่วนของแบบหนังเนี่ยเรามักจะได้เห็นเขาเกือบจะทุกเรื่องจริงๆนะ
อืม อืม
หลากหลายค่ายด้วย
นั่นไงคือเขาเป็นพิธีกรเยอะมากด้วย
ใช่
คือเขารับงานทุกประเภทล่ะ
เนี่ยเมื่อเช้าเพิ่งดูมาเนี่ย
เราไม่เป็นคนไม่ห่วงเนื้อห่วงตัวนะ
มาสเตอร์คีอ่ะมาสเตอร์คีเพิ่งดูมาเนี่ยเมื่อเช้า
นะคะอันนี้เป็นอันดับที่10ค่ะต่อมากับอันดับที่9นะคะเจ้าของสำเนียงชวนติดหูกับสำเนียงจีนไหหลำ
ถั่วต้มอ่ะ
ถั่วต้มกับสูตรยอดไปเลยลูกเพี้ย
เยะกัง
คุณอาแอนนาชวนชื่นนะคะหรือว่าอเนกอินทจันทร์ค่ะต้องบอกว่าแม้มาดังตอนปลายๆนะอายุอานามก็มากอยู่นะแต่ว่าไม่มากเกินที่คนเราจะไขว่คว้านะประสบการณ์หรือว่าโอกาสต่างๆซึ่งตอนนี้คุณแอนนาก็ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่9กับค่าตัวต่อเรื่องนะคะโดยประมาณ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่
380,000 บาทหรือว่าถ้าเป็นคิวละครจะอยู่ที่วันละ
ค่ะ
10,000 ถึง 15,000 ประมาณนี้นะคะ
โอ้โห เป็นยังไงล่ะซึ่ง ทุกครั้งก็เราก็จะได้เห็นเนี่ยคุณนายเรียกว่านะนานเนี่ยมาเป็นแบบแขกรับเชิญมาเป็นแบบคือต้องมีคำพูดอะไรอย่างเงี้ย
น้ำส้วมน้ำส้มมาน้ำส้วมอ่ะ
และเนี่ย ล่าสุดก็มาเป็นนักแสดงในซิทคอมด้วยของทาง Exact Scenario ด้วยหลายเรื่องนะจ๊ะ
อ๋อค่ะ
ดูสิเห็นไหม
จ้ะเห็นไหมคะว่า
น้ำส้วมน้ำส้วม
ไม่เขาเรียกว่าถ้ามีความสามารถมีจุดเด่นมี character ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ไม่สายเกินที่คุณจะดังหรือว่าจะมีคนเห็นความสามารถ
ค่ะ อืม
มาต่อกันที่อันดับ8เลยนะคะแน่นอนกุ๊กไก่ก็ทายถูกว่าต้องมีคนนี้อยู่ในอันดับคุณ